เก้า อ่ะ
เอาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ ชื่อหมวยลี่นะคะ พัชอรธานีวัชรกุลค่ะ ก็ ฮะ เป็นคนแบบว่า ง่ายๆอ่ะ สบายๆ เป็นคนหลายบุคลิก ก็ถ้าไม่รู้เชื่อเรื่องดวงไหมนะ คือคุณแม่เคยดูดวงให้บอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบสามคนอยู่ในคนเดียว
อุ้ยตาย
<laughs> แล้วคือบางทีจะทะเลาะกับตัวเอง เป็นปะ เป็นเหมือนกัน
วันจันทร์เหมือนกันโอเค
ใช่ แล้วคือ คนเกิดวันจันทร์หน้าตาดีทุกคนเออจริง
วันจันทร์เหมือนกัน
อ่ะ แล้วคือแบบว่าเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายมาก บางทีก็หา บางทีก็เงียบไปเลย บางทีก็โก๊ะโก๊ะเออเออบางทีก็แบบ ดูแบบว่านิ่งๆเหมือนแบบเหมือนนางงามอะไรเงี้ย บางทีจริงๆจริงๆบางทีมันก็เป็น แล้วก็เหมือนที่น้ำพูดไปเมื่อกี้ใช่เวลาแบบวันนั้นของเดือนมันจะมาอย่างเงี้ย ของน้ำจะเป็นแบบโมโห แต่ของเราจะเป็นแบบหิวบ่อย <laughs> คือใช่ของหมอจะเป็นแบบหิวบ่อย แล้วอยากแล้วจะอยากกินอะไรแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเออ
รสจัด
ใช่จะอยากกินอะไรที่มันรสจัดอะค่ะ ใช่แล้วก็ เล่าก่อนละกันคือหมวยเนี่ย คุณพ่อเป็นคนจีน แม่เป็นคนไทยแล้วก็จริงๆแม่เป็นคนอุดรด้วย อืม
เป็นไทยอีสาน
ใช่เป็นไทยอีสาน จริงๆพูดอีสานได้นิดหน่อยนะพูดได้นิดหน่อยแต่เพราะว่าฟังมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะแล้วชอบด้วยหนูว่ามันเป็นภาษาที่แบบ มันไม่ใช่ใครก็พูดได้อะ
อืม
จริงเป็นอีสานหนูว่าพูดยากนะบางคนเรียนแบบภาษาเหนือภาษาใต้ยังได้แต่เรียนแบบอีสานยาก ยากมาก แล้วก็ คือหมวยเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแบบว่าจับฉ่ายมากตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆก็รำมาตั้งแต่เนอร์เซอรี่ จนถึงมหก อืมแล้วก็ ทั้งเรียนรำเรียนเต้นเออ
เรียนรำไทย
เรียนรำไทยค่ะเรียนเต้น
เออ
เรียนยิมนาสติกยิมนาสติกลีลาก็เคยเรียนตอนประถมแล้วก็เรียนยิมสากลตอนมัธยม คือเรียนทุกอย่างทั้งดนตรีไทยดนตรีสากลก็เอย
ดนตรีไทย
สรุปแล้วก็ ไม่ได้ดีสักอย่าง
เป็นเป็ดทำได้ทุกอย่างแต่ว่าไม่ได้ดีทุกอย่าง
ใช่ค่ะแล้วคือเหมือนว่าชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแต่ว่า คุณแม่เห็นว่าไม่เอาจริงเอาจังกับอะไรสักทีก็เลยไม่ให้เรียน จนพอมาถึงเนี่ยขึ้นมหาลัยก็เลยอ่ะ เห็นว่าอยากทำจริงๆก็เลยให้มาเรียนร้องเพลงดูแต่ก่อนจะมาร้องเพลงได้คือต้องปรับบุคลิกเยอะมากเพราะแต่ก่อนเป็นคนที่เหมือนม้าดีดกะโหลกเลย กระกระโตกกระตากแล้วเป็นผู้หญิงที่พูดจาไม่เพราะ เป็นผู้หญิงที่ทำอะไรที่แบบไม่เหมือนผู้หญิงแล้วมีแต่เพื่อนผู้ชายไม่มีเพื่อนผู้หญิงเลยหนูมีเพื่อนผู้ชายแบบเป็น หลายสิบคนอ่ะมีเพื่อนสนิทผู้หญิงคนเดียวตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น ใช่แล้วก็เลยปรับโดยการประกวดนางงาม
ประกวดนางงาม
ใช่ค่ะประกวดนางงามค่ะ
แล้ว
แล้วก็ใช้เวลาปีหนึ่งในการประกวด
เตรียมตัวเพื่อจะประกวด
ใช่ค่ะแล้วมันดีขึ้น จากผู้หญิงที่แบบตกกระตากนู่นนี่นั่นก็แบบ
ไม่กระโตกกระตากเขาเรียกกระกระโดกกระเดก
กระโดกกระเดกอ่ะใช่แล้วก็เหมือนดีขึ้นแล้วก็พูดจา
อืม
แต่ก่อนเป็นคนพูดเร็ว พูดเร็วแบบฟังไม่รู้เรื่องอะพูดแบบว่าอะไรอะพูดอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พูดพูดรู้เรื่องขึ้นแล้วก็แต่ก่อนเป็นคนขี้อายตอนนี้ก็กล้าแสดงออกมากขึ้นกล้ากล้าพูดกล้าทำ อะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวหมวยเป็นอะไรอีกเดีย <laughs> นึกไม่ออกอ่ะ อืม
สิ่งที่ชอบไม่ชอบอะไรก็ได้บอกไปเพื่อนๆจะได้รู้
สิ่งที่ชอบ จะไม่ชอบคนที่แบบจู้จี้จุกจิก แบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรก็ไม่รู้แบบเยอะอะอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ชอบไม่ชอบเลย แต่ว่าจริงๆเป็นคนที่ชอบแบบชอบอยู่กับเพื่อนที่ตลกตลกชอบอยู่กับเพื่อนที่แบบเฮฮา
อืม
เออเป็นคนที่ชอบแล้วเวลาขำอะแต่ขำไม่หยุดอะขำค้างแบบหยุดไม่ได้ เหมือนคนบ้า
จริงเหรอ
<laughs> ขำแบบ จนพอเครื่องติดปุ๊บ เพื่อนทุกคนจะต้องแบบเออปล่อยมัน <laughs> ปล่อยมันไปเถอะ ใช่ใช่จริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ที่บ้านหมวยเนี่ยหมวยอยู่กับคุณแม่สองคนเพราะว่าตั้งแต่จำความได้ก็ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อแล้ว
อืม
อืม แต่ว่าก็ยังมีการติดต่อมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยแต่ว่า เป็นคนรักครอบครัวมากรักคุณแม่มากเพราะว่าอยู่กันสองคนมีกันสองคน เนี่ยเข้ามาอยู่นี่
คุณแม่ก็มีหนูคนเดียว
ใช่คุณแม่ก็มีหนูคนเดียวหนูมีคุณแม่คนเดียว ก็เลยเนี่ยเป็นห่วงนะมาอย่างเงี้ยคุณแม่ก็อยู่คนเดียว ใช่แล้วก็ ชอบสีม่วง
ชอบสีม่วง
<laughs> ชอบสีม่วงอ่าชอบทานอาหารแบบรสหวานรสเปรี้ยวอะไรอย่างนี้
อืม
อืม พูดถึงเรื่องผู้ชายชอบผู้ชายที่แบบอบอุ่น เออ <laughs> แบบมีไขมันเยอะๆก่อนแล้วอุ่นอะไม่ใช่ <laughs> ชอบผู้ชายอบอุ่นชอบผู้ชายที่เข้าใจเรามากกว่าแล้วก็ไม่ชอบผู้ชายหล่อ
พูดง่ายๆคือชอบผู้ชายที่น่าจะดูเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
ใช่ค่ะชอบผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่กว่าไม่ชอบผู้ชายที่มีความเป็นเด็กในตัวเยอะเพราะมันน่ารำคาญ ใช่น่ารำคาญมาก
นั่นอาจจะเป็นเพราะอย่างหนึ่งคือความที่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อหรือเปล่าเลยมีความรู้สึกว่าเรามีความต้องการใครที่คล้ายๆคุณพ่อ
ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนั้นด้วยเพราะว่าคุณคุณพ่อเท่าที่หมวยรู้จักคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนที่อบอุ่น
อืม
ใช่ก็เลยอยากได้ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่กว่านำเราได้เรานำบ้างเขานำบ้างแต่ว่า อย่างหนึ่งที่ชอบคือชอบผู้ชายที่ฟังเราให้เกียรติไม่ใช่แบบว่าต่อหน้าคนอื่นเราพูดไปเหมือนแล้วก็แบบทำเหมือนเราไม่มีตัวตนอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้นค่ะหมดเวลาใช่ไหมคะ
โอเคหมดแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ